ครับพี่น้อง มื้อนี้สร้างคอกอนุบาลตั๊กแตนตัวน้อยครับ ลูกเพิ่นออกมาแล้วพี่น้องเอ้ย กำลังสร้างให้เขาอยู่ครับ อนุบาล บ่แม่นจะเลี้ยงใส่กับนี่ไปตลอดกาลเด้ครับ ก็คือ ผมกะว่าจะไปเลี้ยงใส่ขี้ใส่ดินนั่นนะพี่น้อง ให้เขาอยู่กับดินกับหญ้าเลย เข้ามาเบิ่งใกล้ๆ เบิ่งดู อนุบาลครับ อนุบาล เขาก็ออกมื้อแรกครับนี่ มื้อแรก มื้อแรก ถ้าเฮาไปไว้กับดินโลดครับ มดก็จะมาเจาะไข่ บาดนี้ถ้าเฮาอนุบาลจั่งซี้ ให้เขาโตดำแล้ว ให้เขาเต้นเป็นครับ เขาจะบ่ย้านกันกับมดเลยครับ เขาจะหนีมดได้ บาดนั้นเฮาก็ไปเลี้ยงใส่กับอันพื้นได้ครับ กับหญ้ากับหยังได้ แม่น อันนี้ก็อยากมาอยู่นำพี่น้อง ตั๊กแตนอีเจ้ยครับ ตั๊กแตนคันหลาวก็มี อันนี้คือกรงที่ผมจะไปสร้างใส่กัน ใส่กับขี้ดินโลดนะพี่น้อง ใส่กับหญ้าโลด หยิบบ่ทันแล้วครับ ลูกน้อยเขาออกก่อน ก็เลยสร้างกรงอนุบาลให้ก่อน จะเลี้ยงใส่กับดินแบบนี้ครับ ใส่พื้นดินเลยพี่น้อง อันนี้คือกรงอนุบาลคือกันครับ ให้เขาออก ให้เขาแข็งแรง จั่งสิไปปล่อยกรงใหญ่ครับ เฮ็ดวิธีนี้ก็ได้ครับพี่น้อง อนุบาลก่อน เฮาจั่งเอาไปเลี้ยงใส่กับเดิ่นเลยครับ เป็นอีกวิธีหนึ่ง ตั๊กแตนน้อยตากฝนก็ได้จำหน่ายออกไปเบิดแล้วครับพี่น้อง เหลือแต่กรงว่างเปล่า แล้วก็จะเคลียร์พื้นที่แล้วก็จะเอามาเลี้ยงอีกเป็นรุ่นต่อไปครับ สามารถเลี้ยงได้หลายรุ่นอยู่ครับ ถ้าเฮาเฮ็ดแบบถาวรแล้ว ซ่อมแซมเล็กน้อยครับ ถือว่าบ่มีปัญหาดอกครับส่ำนี้ กำลังออกมาครับ สมาชิกใหม่
ตัวนี้อีหยังนี่
อ่ะ ประมาณนี้แหละพี่น้อง จั่งคอยติดตามกันอีกเทื่อหนึ่งครับผม สวัสดี